วิธีการเล่นเกม ป๊อก สิบ คิปโต Copy address เกม ป๊อก สิบ คริปโต สามารถดูรหัสรายละเอียดได้ใน Telegram เลยค่ะ เปิด Trust Wallet ขึ้นมาค่ะ โดยเราจะใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ ในการเล่น และใช้เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เป็นค่าแก๊ส อัตราค่าแก๊ส หนึ่ง ยู เอส ดี ที ต่อการเล่นหนึ่งครั้ง คลิก Send ใส่ address เกม จำนวนการวางเดิมพันจะต้องคูณ สิบ เท่าจากจำนวนที่ต้องการเดิมพันทุกครั้ง เช่น ต้องการเล่น หนึ่งร้อย ต้องโอน หนึ่งพัน กฎการเล่นเกม ป๊อก สิบ คริปโต ใช้ ห้า ดิจิตตัวท้ายของ Block Hash เป็นตัวกำหนด สาม ตัวแรกจะเป็นของ Banker สาม ตัวหลังจะเป็นของ Player แต้มสูงสุดคือ สิบ ตัวอักษรจะมีค่าเป็น สิบ หรือ ศูนย์ อัตราการต่อรอง เงินต้นคูณคะแนน คูณ ศูนย์จุดเก้าห้า การแพ้ชนะ หากใครแต้มสูงกว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นผู้ชนะ หากแต้มเท่ากัน ให้ยึดจากเลขของใครมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ หากแต้มเท่ากัน ตัวเลขสูงที่สุดเท่ากัน ฝ่าย Banker จะเป็นผู้ชนะ ท่านสามารถเช็คผลการเล่นย้อนหลังได้ที่ Telegram และใน Block Hash ของ Wallet Good luck and enjoy!